ในเกมนี้เขาอัปเดตได้ทำการเปลี่ยนในเรื่องน้องนอร่าใหม่แล้วนะครับแล้วก็เป็นผมมองว่าเกมนี้เป็นการอัปเดตแค่ยิบยิบย่อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับเหมือนเป็นการรอการอัปเดตของน้องอาริฟมากกว่านะเปิดเฟสแรกมาเขาบอกว่าให้เราไปช่วยเมดนะข้ามเวลาไปตอนเที่ยงเลยนะ <coughs> แล้วก็ไปห้องใต้ดินเลย อืมก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับห้องใต้ดินก็คือเป็นการเปลี่ยนเนื้อเรื่องใหม่นะครับอ่าอาเดลคนนี้ก็พยายามจะตีเธอเพื่อที่บอกว่าเฮ้ยรหัสผ่านตู้เซฟคืออะไรกันแน่นะก็ตีกันอืม เดี๋ยวก็ไปละ ก็กดไปที่เธอเลยนะครับ ก็ไปคุยว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างเนี่ยนี่ผมขอเล่าแบบ ข้ามๆเลยดีกว่านะครับก็คือเราก็ประมาณว่าสงสัยว่าเออทำไมเธอถึงมาถูกเฆี่ยนอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าอะไร เธอก็บอกว่าสาเหตุที่เธอถูกเฆี่ยนนี้เพราะว่าเธอ พยายามอยากได้รหัสผ่านจากนอร่านะครับแต่แบบว่านอร่า ไม่ยอมบอกรหัสผ่านนะครับอาเดียวก็ฟาดก็ไม่ยอมบอกรหัสผ่านแล้วก็สงสัยว่าทำไมถึงไม่บอกรหัสผ่านแต่เธอก็บอกเราว่าเป็นเพราะเธอเคารพในหัวหน้าของเธอนะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่มันคืออะไรนะขออนุญาตกดข้ามแล้วกันนะครับคนเล่าจบไปแล้วเธอก็บ่นว่าเธออยากกินน้ำนะให้กดค้นหาเลยแล้วก็เอาน้ำให้เธอกินนะก็ยังเป็นปมให้คิดอยู่นะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะยังเล่นยังไม่ถึงไหนเลย ไม่ใช่เล่นไม่ถึงไหนดิเนื้อเรื่องเขาก็มาถึงนี่เรายังไม่รู้มากกว่าอ่ะเราก็กดช่วยเธอดีกว่านะก็พยายามจะช่วยนะครับเสร็จแล้วอาเดียวก็มาหาพอดีเลยนะ อาเดียวว่าเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย เนี่ย เราก็เป็นไอ้ขี้แพ้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่คือว่าไงอ่ะมัน เครื่องช็อตไฟฟ้านะเอาตั้งไว้มั่วตัวแล้วก็เอาอาเดียวขโมยไปละส่วนตรงนี้ก็ผมขอแบบว่า ไม่เล่นให้ดูดีกว่านะครับเดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังทีหลังนะครับก็ขออนุญาตข้ามไปส่วนนี้แล้วกันนะเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นเนื้อเรื่องอะไรต่อได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า เกมนี้ค่อนข้างดูทรงรู้แล้วมันรู้สึกมันทำคลิปยากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะล่อแหลมไป <laughs> มันคือมันล่อแหลมไปหมดเลยนะ เออเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่นเฟสนี้ดีกว่าครับเฟสอ่าขอความช่วยเหลือจาก Agent สิบเจ็ดดีกว่านะอ่ามันน่าจะเล่นได้อยู่นะเพราะว่ามันไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าไม่ไม่มีฉากเราจะไปดู Agent ดีกว่านะครับว่า Agent เป็นไงบ้าง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปอ่าก่อนที่ว่าจะเริ่มเฟสนี้นะครับเราต้องโทรไปหา Agent ก่อนนะครับอย่างแรกก่อนที่เราจะได้เฟสนี้โผล่มานะครับเราต้อง ไป ไปหา maid ก่อนนะครับ maid ที่อยู่ห้องใต้ดินนะเดี๋ยวแล้วเฟสนี้มันจะโผล่ขึ้นมานะโอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อืมเรากดโทรไปหาเธอนะครับ ก็คือเราโทรไปหาเธอเพราะว่าเราไปขอความช่วยเหลือเธอนะครับเราบอกว่าเฮ้ย Agent ช่วยหน่อยดิ มี maid อ่ะคืออะไรอ่ะ ก็เรื่องอย่างนั้นแหละอ่ะช่วยเรื่องนั้นดีกว่า เสร็จแล้วเธอก็บอกว่า ฉันขอเวลา สองสาม วันแล้วกันอะไรมานี่แหละ อืมเราก็นอนรอเลยแล้วก็เรียบร้อยนะครับไม่ถึง สองสาม วันดิเธอก็บอกว่า เดี๋ยวฉันจะแทรกซึมเข้าไปดูในที่อย่างนี้เองว่าเป็นยังไงเดี๋ยวฉันก็จะจัดการให้นะ หลังจากนี้ก็ Agent สิบเจ็ด ก็โผล่มาที่นี่แล้วนะครับ ให้เราทำการกดไปที่สนามหญ้า แล้วก็ เฮ้ย หรือว่ามันเป็น step ปะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นเล่นไปตรงนี้ดีกว่านะครับ ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันต้องเล่นไปตาม step step นะครับ ถึงมันจะปลดล็อกให้นะ ผมขอไม่หัวหมอข้ามไปดีกว่านะ อืม เราเข้าไปที่คฤหาสน์เลยดีกว่า อืม เรากดเข้าไปที่คฤหาสน์นะครับ เราก็เห็นว่า Agent สิบเจ็ด กำลังเป็น maid อยู่ที่บ้านหลังนี้นะ เราก็ทักทายเธอ โอ้ Agent สิบเจ็ด นี่ว่า Agent สิบเจ็ด นี่กำลังทำภารกิจอยู่แน่เลย อะไรอย่างนี้แหละ แล้วก็ มันจะมีหัวข้อหนึ่งบอกว่าให้เธออาบน้ำให้นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถให้เธออาบน้ำให้ได้นะ เพราะว่า มีน้องดออ่า มีน้องชื่อน้องอะไรวะ น้องลาเมียอยู่ อยู่ตรงนี้นะ เราไม่สามารถพูดโกหกเธอได้นะว่า เอ้ย เธอต้องทำให้ฉันนะ ไม่ทำให้ฉันเธอโดนไล่ออก <laughs> หลังจากนี้ก็ ถ้าเราจะจะบอกเธอได้ให้เราทำการมุดไปห้องใต้ดินนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นบันไดได้เราต้องทำภารกิจโบ๊ะบ้าให้เสร็จก่อนนะ โอเค แล้วกดไปที่ผนังประตูเลย แล้วจากนี้เราก็สามารถไปหา Agent สิบเจ็ด ได้แล้วนะครับ โอเค เนี่ย Agent อืม ในส่วนนี้ผมก็ ไม่เล่นต่อแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเริ่มเลอะเทอะไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวผมดูดิว่ามีเฟซอะไรที่น่าเล่นได้บ้างนะ อืม เฟซของโนล่าแค่เป็นจะชมฉาก ซี จี เฉยๆ เอ่อ ในคลิปนี้ก็อัดไปกี่นาทีวะเนี่ย คลิปนี้ก็ <laughs> อัดแค่สิบสองนาทีเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะตัดต่อไงดีนะ อ่า ผมก็ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็ มันอัปเดตนิดหน่อยด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็อัปเดตแล้วก็มันจะมีฉากนี้เยอะเกินไปจนแบบทำคลิปไม่ได้นะครับ ในคลิปนี้ต้องขอ กลับลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ